เสียดาย เสียดายมากพี่ๆเสียดายช่วงบอลดึกมาก สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านที่รับฟังรับชมอยู่นะตอนนี้ ก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ก็ยังอยู่ในทิศทางที่ผลประกอบการเป็นบวก แต่จะเป็นบวกน้อยบวกมากมันก็อยู่ที่วันและก็อยู่ที่ทุนเหมือนเช่นเคย ใช้คำว่าเสียดาย เสียดายในช่วงบอลดึกมากเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ก็ยังยอมรับว่ายังสดชื่น ยังประสบความสำเร็จกันเหมือนเช่นเคยสำหรับพี่ๆท่านใดที่ยังติดตามเบนซ์ไป ตั้งแต่รอบบอลเย็นอย่างบอลจีน FA ครับรอบ 8 ทีมสุดท้าย ให้เน้นไป 2 ตัว อย่างเซี่ยงไฮ้พอร์ตและก็เซี่ยงไฮ้เส้นหัว ไม่ทำให้ผิดหวังเลย เราบวกและก็บวกมากด้วยสำหรับในช่วงบอลเย็นที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ แต่มาเสียดายในช่วงบอลดึกหน่อยนะครับผมเย้าหยวนกันไปอ่ะนะครับน่าจะกำไรนิดเดียวเองแต่อยู่ในผลประกอบการที่ยังเป็นบวกอยู่ เพราะว่า 5 ตัวเน้นนะครับ 5 ตัวเน้นที่เบนซ์วางไปให้ในหน้าไลฟ์สดบวกกับในบ้านที่ให้ไปในรอบบอลเย็นนะครับเยอร์การ์เด้นมาตามนัดลิการ์ดมาตามนัด แต่จะไปหลุดที่ชัมล็อกโลเวอร์และฟิออเรนติน่าส่วนทางเชลซีก็ยกหยวนกันไปนะครับบวกลบคูณหารกันแล้ว ได้บอลเย็นมาแบบกำไรโคตรๆแต่ก็มาเย้าหยวนในช่วงบอลดึก วันนี้ก็พร้อมที่จะจัดหนักจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับพี่ๆทุกท่าน ผลประกอบการทุกๆวันนะครับไปในทิศทางที่บวกทุกวัน ไม่ว่าจะวางให้ในหน้าช่องเมื่อวานนี้ 3 คู่นะครับผมหอมหวานไป 1 คู่อย่างลิการ์ดยกหยวนกันไปอย่างเชลซี และก็ขมปีกันไปอย่างชัมล็อกโลเวอร์ชัมล็อกโลเวอร์ถ้าไม่โดนใบแดงนะ โอกาสจะยันอยู่มีให้เห็นมาก วันนี้จัดให้เน้นๆเหมือนเช่นเคย ในวันศุกร์จัดกันแบบจุกๆ เปิดใจแล้วตามเข้ามาครับพี่ๆ วันนี้เราจะประสบความสำเร็จแบบโคตรๆอีกหนึ่งวัน เสียดายรอบบนดึกพูดมาแล้วนะครับ ผลประกอบการทุกๆวันก็อยู่ในเส้นทางที่บวก สดชื่น หวานฉ่ำและก็หวานเจี๊ยบกันอย่างแน่นอนครับพี่ๆ FC ทุกๆท่าน วันนี้ วันศุกร์สโลแกนวันศุกร์ของเบนซ์คือจัดให้แบบจุกๆกันไปเลยทีเดียว วันศุกร์ที่ 23 สิงหาคม 2567 หน้าช่องวันนี้นำมาเสิร์ฟให้ก่อน 3 คู่ฟุตบอลที่น่าเชียร์เพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับผมเด็ดๆมากกว่านี้เปิดใจแล้วตามเข้ามา ช่องทางเข้าบ้าน ช่องทางเข้ากลุ่มเบนซ์นะครับ ปัดขวาเข้าไปได้เลย ใต้รูปโปรไฟล์มีช่องทางเข้าหมู่บ้านอยู่ การันตีความหวานฉ่ำการันตีความหวานเจี๊ยบผลประกอบการจะอยู่ในทิศทางบวกทุกๆวัน นะครับคู่แรกวันนี้ขอมองที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ เป็นนัดเปิดฤดูกาล ของบุนเดสลีกาเยอรมัน 2024-2025 ระหว่างเจ้าบ้านอย่างบูรุเซียมิเชนกับบักจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เก่าไร้พ่ายอย่างเลเวอร์คูเซนคู่นี้ด้วยโจทย์และกระแสหน้าเสือเปิดมาให้เลเวอร์คูเซนวันนี้ออกมาเป็นเกมเยือนต้องบุกมาชนะแล้วทำสกอร์ห่างถึง2ประตูค่อยจะเฮเต็มๆไม่ต้องคิดหนักไม่ต้องคิดเยอะครับความมั่นอกมั่นใจเลเวอร์คูเซนหลังที่จากคว้าถ้วยเยอรมันซูเปอร์คัพที่ชนะจุดโทษสตุตการ์ดมาในสัปดาห์ที่ผ่านมาความมั่นอกมั่นใจจะส่งผลมาถึงนัดนี้ Head to head ที่เจอกันก็เป็นทางเลเวอร์คูเซนที่ดูดีกว่าฤดูกาลล่าสุดเจอกันเลเวอร์คูเซนนอกบ้านที่ออกไปเยือนมิเชลกลับบักก็ชนะมา3-0ด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นนะครับ pre-season กับบักผลงานดีก็ตามจริงแต่เบนซ์ยังมองว่าโอกาสกระแสรวมไปถึงภาพรวมศักยภาพนักเตะเลเวอร์คูเซนจะต่อยอดจากฤดูกาลที่แล้วและก็จะต่อยอดความมั่นอกมั่นใจจากการที่คว้าถ้วยเยอรมันครับมาครอบครองคู่แรกฟุตบอลที่น่าเชียร์เบนซ์แนะนำให้เลือกเชียร์เลเวอร์คูเซนสวยจัดจัด ลุยกันต่อในคู่ที่2เบนซ์ขอมองไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสระหว่างเจ้าบ้านอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมองปริเย่คู่นี้ในหน้าเสือเขายกให้อย่างเจ้าบ้านปารีสแซงต์แชร์แมงวันนี้ต้องบังคับชนะในบ้านแล้วทำสกอร์ห่างถึง2ประตูค่อยจะยิ้มหวานๆบอกได้คำเดียวครับไม่ใช่งานยากสำหรับปารีสแซงต์แชร์แมงวันนี้ฟันธงปารีสพิชิตชัยด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นในนัดล่าสุดนะครับนัดแรกฤดูกาล 2024-2025 ปารีสเก็บ3แต้มมาได้สบายๆแถมยิงคู่แข่งไปถึง4-1ตัวความพร้อมนักเตะนะครับขุมกำลังนักเตะอยู่ในช่วงที่พร้อมบวกกับกระแสต่างประเทศวันนี้ที่เบนเจาะลึกลงไปโอ้โหบอกได้คำเดียวครับในบ้านวันนี้ Head to Head ดูดีกว่ามองปริเย่ทั้งที่ผลงานและฟอร์มการเล่นในช่วง pre-season ปารีสอาจจะไม่ดีก็ตามจริงแต่วันนี้ด้วยกระแสด้วยโมเมนตัมฟันธงเชียร์ปารีสพิชิตชัยเป็นฟุตบอลคู่ที่2ที่น่าเชียร์การันตีความสดชื่นปิดท้ายฟุตบอลคู่ที่3ที่น่าเชียร์ในวันศุกร์จัดกันแบบจุกๆขอขยับไปอีกหนึ่งลีกคือโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกระหว่างเจ้าบ้านอย่างฟาเลนเซ่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนจ่าฝูงอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนคู่นี้ก่อนเกมในหน้าเสือเขายกให้ฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางสปอร์ติ้งลิสบอนวันนี้ต้องบุกมาชนะแล้วทำสกอร์ห่างถึง3ประตูค่อยจะได้ยิ้มหวานๆและค่อยจะได้เฮเต็มๆถ้าวันนี้สปอร์ติ้งลิสบอนบุกมาชนะแล้วทำสกอร์เพียง2ประตูวันนี้ยกหยวนกันไปก็ต้องบอกว่าด้วยชื่อชั้นนักเตะขุมกำลังนักเตะบวกกับผลงานและฟอร์มการเล่น Head to Head ที่เจอกันเป็นทางสปอร์ติ้งลิสบอนที่ขี่ทางฟาเลนเซ่แบบยับยับเลยก็ว่าได้วันนี้ด้วยโจทย์ที่เปิดมาแบบนี้ก็โอ้โห คงหนีไม่พ้นครับสปอร์ติ้งลิสบอนวันนี้มอง 2 มุมได้เลย เลือกเชียร์ทั้งหน้าบอลอย่างทางสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วให้มองบนบนเพราะบอลคู่นี้เจอกันทีไรมี 4-5 ประตูให้รับชมกันอย่างแน่นอน บอลวันนี้ฟุตบอลวันนี้ 3 คู่ต่อหมดไม่สนลูกใครเลเวอร์คูเซ่นปารีสแซงต์แชร์แมงสปอร์ติ้งลิสบอนสวยจัดจัดชอบก็จัดขัดก็สวนไม่ว่ากัน สุดท้ายท้ายที่สุดเหมือนเช่นเคยนะครับ เพิ่มเติมมากกว่านี้ เปิดใจแล้วตามเข้ามา ช่องทางเข้าบ้านปัดขวาเข้าไปได้เลย แล้วไว้มาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ โชคดีมีชัย โชคชัยมีวัว